สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันเสาร์ วันเสาร์ที่ 6 เนาะ เป็นวันที่ 6 ของสัปดาห์นะคะ แล้วก็เป็นวันที่ 6 ของปี 2567 เนาะ ผ่านไปแล้วนะคะ 6 วันจะครบอาทิตย์แล้วนะคะ ผ่านไปแป๊บๆนะ ใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ลองเปิดใจทำดู ลองทำดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ แต่ขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆเท่านั้นเนาะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นกันดีกว่า วันนี้เขาจะรู้สึกอะไรยังไงนะคะ ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะนะคะ มีอะไรอยากบอกไหมเนาะ ไม่กล้าถามเขาตรงๆ เราก็จะมาถามผ่านไพ่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้นะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 นะคะ เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นทุกวันค่ะ มาดูนะ วันนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ อุ๊ย เขาบอกว่าอีโก้เยอะไปไหมอีโก้ของใครไม่รู้ของคุณหรือของเขา เซ็กส์คิดอะไรเนี่ย เนี่ยไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกกับคุณ อยากมีเซ็กส์หรือเปล่าอุ๊ยอยากให้มีความมั่นคงนะคะ อยากให้เป็นความมั่นคง คุณคือคนสำคัญของเขานะคะสำคัญที่สุดก็อาจจะนะ อาจจะเรื่องอะไรเนาะชีวิตของเขาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหลังจากที่เขาได้เจอคุณนะคะ แต่หลายๆคำมันก็ทำให้เขาเจ็บนะเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจ็บปวดมากเลยตอนนี้อ๋อเขาบอกว่าเราหมายถึงคุณกับเขาเนี่ยน่าจะต้องไปคุยกับคนอื่นบ้างนะน่าจะต้องไปเจอกับคนอื่นบ้างนะไปเจอกับคนอื่นนี่หมายความว่ายังไงมีอะไรหลายๆอย่างนะคะที่คุณจะต้องรู้จักเขามากกว่านี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดจะบอกกับคุณยังไงดีนะคะคุณเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาที่ขาดหายไปนะเหมือนจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปนะ Energy ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมัน Amazing มากๆเลยนะคะเขารู้สึกแบบนั้นเลยนะเขาอยากที่จะปกป้องดูแลคุณด้วยตัวของเขาเองเขาส่องสื่อโซเชียลของคุณอยู่นะ การที่ได้เดินจากมานะคะ การที่ได้เดินออกมาจากชีวิตของคุณเนี่ย มันทำให้เขาได้รู้ซึ้งเลยแหละว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ ความทรงจำเรื่องของคุณเนี่ยมันตามล่าเขามากเลยนะ ยังไงก็ลืมคุณไม่ได้นะ หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้นะคะ เขารู้สึกเจ็บปวดนะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะตัวของเขาเองนะ เขารู้สึกว่าคุณไม่เคยแคร์เขาเลยนะคะ อารมณ์น้อยใจมา มีบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง หมายถึงคนหรือเปล่า ไม่รู้เป็น third party นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามากั้นกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เรื่องที่ผิดพลาดอะไอ้ที่มันผิดพลาดไปแล้วเขาอยากทำให้มันถูกต้องนะคะ เขารู้สึกถึงคุณได้ตลอดเวลานะ รู้สึกผูกพันกับคุณเหลือเกินนะคะ แล้วก็คิดถึงนะ ช่วงเวลาดีๆที่มีเรื่องตลกๆ มีเรื่องขำๆคุยกันนะคะ คุณกับเขาเนี่ยยังต้องมีเรื่องที่พูดคุยกันนะคะ หาทางออกร่วมกันอยู่นะ เขาบอกไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้นะคะ อยากเป็นคนที่เธอรัก อยากกอด ไม่กล้าบอกเธอ ห่างกันสักพัก เลือกได้ไหม อยากเป็นเจ้าของหัวใจ ใจเย็นๆนะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอ เรามาดู Oracle กัน Oracle อยากจะบอกอะไรนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ วันนี้ก็รู้สึกสับสนนิดนึง น้อยใจนะคะ อารมณ์น้อยใจนะวันนี้ โอ้มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณตื่นเต้น มีอะไรที่เซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบที่ไม่ทันตั้งตัว ว้าว Twin Flame นะคะ คุณกับเขานะ เหมือนหยินหยางเลยนะ เป็นความแตกต่างที่ลงตัวนะคะ อาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกจริงๆข้างในออกมานะ บางคนเนาะอาจจะไม่ได้พูดความจริงเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยกับคุณ ไม่รู้จะพูดจะบอกกับคุณยังไงนั่นแหละนะ อาจจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะข้อความของเขาวันนี้นะคะยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่ตรงใจเนาะข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่โอเค ก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ อย่าลืมนะถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะ กดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 นะคะ เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ